กรมการพัฒนาชุมชนได้ร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์น้อมถวายความจงรักภักดี ด้วยการมุ่งมั่น ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดผ้าพื้นถิ่นไทยซึ่งเป็นศิลปะอันล้ำค่าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยได้จัดทำโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้มีพระดำริพระราชทานแก่วงการผ้าไทยว่า ผ้าไทยใส่ให้สนุกรวมทั้งได้พระราชทานแบบลายผ้าชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนแก่พระสกนิกรชาวไทยและพระราชทานพระอนุญาตให้เป็นลายต้นแบบในการรังสรรค์ ถักทอเรื่องราวไปตามแต่ละภูมิภาคให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้
จริงๆที่เชียงใหม่นะครับเราได้มีการรณรงค์ในเรื่องของการใส่ผ้าไทยก็ร่วม 20 ปีมาแล้วนะครับจนมาถึงในช่วงสักประมาณ 2 ปีที่ผ่านมากรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้มีการรณรงค์ให้การ มีการใส่ผ้าไทยนะครับหรือผ้าที่มีลักษณะเฉพาะถิ่น นะครับแล้วกำหนดเป็นวาระของจังหวัดว่าให้ใส่เป็นประจำ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ ดำเนินการนอกจากนั้นในเรื่องของการส่งเสริมเนี่ยนะครับเราก็ให้มีการพัฒนา ผลิตภัณฑ์นะครับผ้าทอมือเนี่ยเราสามารถทำให้คนนิยมเป็นสินค้าโอท็อปได้เนี่ยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะมันก็ทำให้เกิดรายได้กลับไปให้ประชาชนในท้องถิ่น
แต่ก่อนคนแม่แจ่มของเฮาอ่ะคนเฒ่าคนแก่เปิ้นจะทำใส่บ่ได้นะเจ้า แต่เปิ้นจะบ่ได้ทำขายเหมือนมาเดียวนะเจ้า ทุกคนจะต้องทอเป็นแล้วก็ คนที่แต่งงานแล้วก็ต้องฝึกทอแล้วหลังจากนั้นลูกหลานก็สืบทอดมา เอามาทำนะเจ้า หลังจากนั้นก็มี หลายๆหน่วยงานเปิ้นมาส่งเสริมแล้วก็ ทอขายกันทำสร้างรายได้ขึ้นมานะเจ้าแม่แจ่มเฮาจะใจผ้าฝ้ายทอเจ้าแล้วก็ใจสีธรรมชาติย้อมโตย แล้วเพราะว่าแม่แจ่มจะใจขุนเม่นตอเจ้า ได้ละผ้าลายขอมา จากพัฒนาชุมชนอำเภอแม่แจ่มนะเจ้ามันไปฮับลายขอมา แล้วก็ เอามาให้กระจายให้ชุมชนคนแม่แจ่มใครจะทำเอ้นะจ๊ะ ทำแล้วก็ทำส่งเข้าประกวดเอ้นะจ๊ะแล้วก็หลังจากที่ทำแล้วเนาะก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาจ้ะ
ผ้าตีนจกน้ำท่วมดอยเต่านะคะ เอกลักษณ์พิเศษของเราเนี่ยคืออันดับแรกนะคะลักษณะลาย จะบ่ซ้ำกันเลยเจ้าของเราจะมีลายที่เด่นชัดมากนะคะมีประมาณ700กว่าลาย นะคะแต่ละลายบ่ซ้ำกัน ผ้าตีนจกน้ำท่วมดอยเต่าเนี่ยยังถูกยกให้เป็น1ใน5นางพญาผ้าที่หายากที่สุดของล้านนาปกติกลุ่มผ้าของเราเนี่ยจะเป็นแค่กลุ่มที่ อนุรักษ์ผ้าโบราณอย่างเงี้ยจะที่ชอบผ้าโบราณจริงๆเงี้ยจะพอมาปีนี้เนี่ยค่ะก็มีมาเพิ่มคือโครงการผ้าลายขอพระราชทานชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเจ้า การที่ จะต่อยอดค่ะในนำลายใหม่มาประยุกต์เจ้าของเก่ากับบ่ตายของใหม่กับบ่หายเจ้ามันเดินไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยนะคะมันอีกอย่างเป็นเหมือนแรงบันดาลใจมากกว่าค่ะคือโรงทอเราเนี่ยพัฒนาต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ของมงเนี่ยยังไม่มีขึ้นทางเนี่ยใช้มืออย่างเดียว ใช้มือ ตาได้มาก็ตาให้แล้วใช้มือลอดเส้นใช้มือต่อเส้นอย่างนี้ก็เป็นลายชมเผ่าเพราะว่าลายนี้จะเป็นลายปู่ย่ามาเลยแม่ก็คิดเป็นแบบนี้แม่ก็คิดว่าถ้า ได้ทันเป็นลายตัวนี้ลายขอตัวนี้ก็ น่าจะคงสนใจก็เยอะมากเลย มาแม่บ้านก็คิดว่าน่าจะมี ได้ทันก็น่าจะมีรายได้เพิ่มเลย เพราะว่ามีพช.จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เลย ได้แนะนำแม่บ้าน ไปหลายที่ที่แม่บ้านจะไปเห็นคนรู้ที่ดีมากเขามาช่วย แม่บ้านส่งเสริมให้แม่บ้านมีรายได้ แล้วก็ เขาจะ หาที่ ตลาดให้แม่บ้านได้ไปขายบ้าน ตรงนี้ก็แม่บ้านก็จะ ไม่มีอะไรไป ขอบคุณแต่ว่าในบ้านก็จะมีในใจว่าแม่บ้านก็ดีใจมากที่มีพช.ถ้าไม่มีพช.จังหวัด เชียงใหม่มาส่งเสริมเนี่ยแม่บ้านจะ ไม่ค่อยได้รู้อะไรเลย
มันบ้านเฮาเนี่ยจะจกขนเม่นเหมือนแม่แจ่ม ที่นี่นะ เจ้า บ่ได้ยกเข่าบ่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะยากหน่อยหนึ่ง บ่เดี๋ยวเปิ้นรณรงค์ผ้าไทยใส่ให้สนุกเนี่ยก็ต้องหัดนุ่งสิ้นกันเนาะ หัดนุ่งสิ้นกับเสื้อเมืองเขาเอกอะพอมีโครงการลายขอเจ้าฟ้ามาเนาะเปิ้นก็บอกว่าลายขอเนี่ยบ่จำเป็นต้องเป็นขอหมดเนาะ แล้วก็เอาลายในชุมชนเราเข้าไปผสมผสานตัวนี้เนี่ยเราก็ลองทำ ก็ ก็ผลออกมาก็ ลูกค้าก็ตอบรับด้วยดีนะลูก ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าได้มีโอกาสไปขายของเขาก็คิดว่า สถานการณ์โควิดไปขายถ้าอย่าบ่ได้ขายแล้วลองเสี่ยงไปบ่ได้เนาะแต่ว่าผิดคาดนะเจ้าเอาผ้าไปแต่ใดก็ขายเกือบหมดเจ้าเขาก็บ่คิดว่าเปิ้นจะ นิยมผ้าไทยกันขนาดนี้เนาะเพราะว่าเปิ้นก็บอกว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกเขาก็บอกเปิ้นว่าผ้าไทยใส่ไม่ร้อนนะคะใส่สบายค่ะ นี่ลูกค้าเปิ้นก็ชื่นชมเจ้าผลตอบรับดีขนาดเจ้า
ด้วยความร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์ส่งเสริมผ้าไทยของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและคนไทยทุกคนผ้าไทย จึงยังคงอยู่คู่แผ่นดินไทยและเป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน